ฮะ ยิ้มหน่อยเด้อยิ้มยิ้ม หนึ่งสองสามโอเค หาได้แล้ว สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปัจจุบันทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็สิไปส่งลูกชาย ไปโรงเรียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป อันนี้ก็เป็นของขวัญ วันครูพ่อแม่พี่น้องเลย นี่ ของขวัญวันครูเนาะ สะทองก็ได้จัดให้สองถุงพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้สิเป็นครูประจำห้องเพิ่น อันนี้ก็สิเป็นครูอัน คล้ายๆแบบครูอันหัวหน้าแหละพ่อแม่พี่น้องครูประจำผอเนาะ
ไปแล้ว พอแล้ว
ทางลูกชายก็ยังบ่ใส่เสื้ออยู่ โอ้ย โอ้ย สะจอยเนาะ
พอดี
ลูกชายแบบนี้ก็ได้ ฮ้อนเลย
จะลองออกไปแน่นอน
มันนี่ เย็นบ่
โอ้
โอ้ก็ดีแหละ
ลมมันแห้งไง จำเป็น
เอาเจ้าเจ้าบ่หนาวบ่เจ้าบ่ใส่เสื้อกันหนาวจ้ะ
นี่การเสียงยาว
อืมสบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีไปดิ
เอา
ยัง
เธอจับหิวด้วยลูกทิศ หิวสองข้างเนาะ สอง จับดีๆให้ถ่ายรูปให้หน่อย อืม โอเคไป โอ้กุญแจก็เป็นพวงอยู่นี่ ฮะ ไปไปคือกันแต่มันมีอยู่แต่
นี่ของใครอ่ะ
ตัวเบาวะ
ตัวนี้ดู
ตัวได้
เอาลองจับมือนะ
ตัวนี้นะอาจารย์แสง
ตัวนี้ อาจารย์เชงจ้ะ มาชื่อแชง
มาซื้อแสง
เกิดไม่อะไร
อ่ะเอารถออก
เอา
ไปตั้งไปตั้งไว้นอกก่อน
หรอ
น้องจะทิดเอารถออก เอาผ้าปิดปากแม่อยู่นี่ไปใส่วะ
แม่ลมเย็นเนี่ย
ไพ่อันดึงผ้าปิดปากแม่ออก ประตูฟาดแห้งกระเดาะ ปวดปวดรถ เอาไว้ วาสนาแม่ ลมแห้ง
ไปว่าแบบนั้นเอาบ่แม่
โอ้ยจะดีกว่าลูกเอ้ย โอ้ยแบบสั้นมาเป็นก็ยังโอ้ย โอ้ยลมเย็นลมแห้งเลย ไป มา มาไว้
ลมแห้ง
จะได้คือห่อนเนาะ
ไปว่าคุณ
หยาดมันตึมเลย ล็อกไว้ก่อน เอากองเข่าจัง กองเข่าหรือหอยเอาก็ได้ปะ เอ้ยถือจับดีได้ แม็กมันรุดดิ มันบุญไปใช้แต่เช้าได้ไหม ไปตลาดบ่
มีอย่างเด้เนาะคน
อ่าเออแม่
จับตามเลยนะ ไปปลดเอากองเข่า ปลดเอาลูก เอาเอาไปเมียนกองเข่านะเอาเอากองเข่าไปเมียนก่อน มาหอดโรงเรียนแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครู เสือแสงบ่มาเหรอ เอาไว้ อันนี้อาซื้อซื้อสีซื้อแสงก็บ่เห็น ไป
ได้ค่ะ
เข้าไป
อันนี้อันนี้เมีย
เออให้อาซื้อสีไป เอาย่างแม่สิเอาไป เอาย่างไปได้ไหม บ่บ่ค่ะตัวนั้นนะลูก เพชร เพชร
ขอบใจขอบใจ
ไปไปสบายดีเต้
ขอบใจ
เอาถ่ายถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ ทิศถ่ายรูป
มาดิ
<laughs> เลอะเลอะเละโอ้ย
มาขานมา
ทิศ ยืนถ่ายรูปก็ ใช่
มามามาถ่ายรูปกันเลย
ทิศ
เอาถ่ายถ่ายก็สาธิตก่อนก็ได้ครับมาขันมาข้างนี้ มาข้างนี้
<laughs>
มา
อ่า
มาลูก
เออ
ปิ้งก็เสือในโลกปิ้งก็เสือ
<laughs> หนึ่งสองสาม โอเค อ่ะอาซื้ออาซื้ออันแสงเพิ่นบ่มาบ่
แสงแสงมา
<laughs>
เงียบเลยนะ
อาสาธิตให้อาซื้อเฮ็ดนายงได้ลูก
จะไปกับแสงเย็นหน้ายุ่งร้ายเลย
เฮ็ดคือแบบคนเดิมเลย
เอ๊ะแสงเอาให้คือแสงเลย
อ่ะ ยิ้มเลยเด้อยิ้มยิ้ม หนึ่งสองสาม โอเคหาได้แล้ว
ถ่ายถ่ายย่าเนอะ ไปเข้าห้องลูกผมนั่งถ่ายสองคนนี่ไปถ่ายอันกล้องจะดี เอากล้อง กล้องจะถ่ายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่ง หลังจากไปส่งน้องสาธิตมากะสิมาแวะ เพื่อนน้องวิวรี่คือเก่า ตอนไปคือเห็นนางหัวยองอยู่นี่ อยู่ใส่ว่าบัดนี้ อยู่ในนี้บัดนี้ เทนเทน ตอนไปคือนั่งหัวยองอยู่อู้หู มีไผหัวยองนะ
นี่นะ ดูทำงานมาอีกเลย
จ๊ะเอ๋บ่งพี่ปอบวันนี้ตาย สบายดีก่อน
มีแต่คนแต่งเพศแต่ง
สบายดีงามๆ
หนึ่งสองสามเดียว สบายดี
เออเบิ่งพี่ปอบจะบ่สบายดีอันนี้
สบายดีเพื่อนเลยเนี่ยเพื่อน
สบายดีสบายดีกินอะไร
เช่น
กินเส้น วันนี้เด็กเส้นเหรอ
ไปด้วย
เส้นต้มเอง
ทำเอง น่ากินมาก
เออน่ากินน่ากิน ว้ายลูกสาวโอ้เจนนี่สบายดีโอ้เจนนี่สบายดีโอ้เก่งเก่งเก่ง อ่าคือมาเก่งแท้คือบอกง่ายกว่าไอ้คนบางคนแท้ คนหัวยองอันนี่ บ่สบายดีเลย
สบายดีก็ลูกไม่ลูกเยอะ ถ่ายถ่ายรูปเดียวผมจับ หนึ่ง
อืม
เมมอดเลยเหรอ
เบิ่งโทรศัพท์
หันหน้ามาพี่หันหน้าพี่
เช้าแล้วบ่เป็นไข่นะ น้ำพิงก็คือว่าเจ็บปากบ่
อืมเจ็บปากไข่หอนใน
เมื่อกี้นี่เห็นเพิ่นนั่นผู้ ขี่รถลงไปเป่าปากว่ะ
อ่า สวนแล้วจะบ่
อื มบ่รถไงแล้ว
แล้วมันสวนกันบ่
ชวนตอนข่อยไป
อืม
ป้าลูกสาวข่อยโพดโพแท้นี่บ่
อัน มาไม่รู้มาอันนั้นเนี่ยไปเบิ่งอันที่พอเตียงน้องถึงใช้อยู่เนี่ยโทรศัพท์ไป
ฮะ ใช้ไม่ตู้ไปใส่
ไปใช้เนาะแต่เป็นครัว
เออเฮือนครัวเราไปตลาดแล้วมั้งนี่
ตลาดนัดนี้
ตลาดนัดดิเราเฮ็ดหยังกินมั้งนี่
โอ้เลย
อื
เห็นชิ้นหมูกับผักปุ้นมาสิ
ม บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว สุจ้าลูก
ได้ยินอยู่บ่แม่บ่ อุ้ยนักเรียนนี่ยังนี่
อาทิตย์ไปโรงเรียนได้วันนี้นะ
เห็นอยู่บ่ ไผนั่งหัวยังกึ่งตึงอยู่ในอู่นะ แม่นเจ้าบ่แม่เดียวเข้ามานะ เจ้าบ่หรือผิงก้อย
แม่โทรน้องพิงกันว่าพี่เราโทรศัพท์
โทรถามน้องผิงด้วยน้องผิงเป็นอะไร
อ่ะพี่ลูก มันในปากมันพิงเลือดออกเต็มเบิ้ลเบิ้ลด้วยเฮ้ย มาพี่ลูกมาเรื่องน้ำเลย
ได้คนนั้น
มาพี่มาพี่มานั่งข้างแม่พี่ไม่เบิ้ลน้ำไหม ไอ้มันคือเบิ้ลเตะมาค่ะ
เมื่อป้านะสะ
อื
ไม่อ้วนเมื่อป้าก่อนด้วยสะเด้อ
อ นั่งข้างแม่พี่ นั่งข้างนี้
ไปเด้อไปหน้าป้าเด้อเรือเลย
ไม่อ้วนสิไปหน้าป้าเด้อมื้อนี้เด้อ
ไม่จับอะไรนี่
อืมคนอันนี้แม่ ประตูไปหน้าแล้ว
ไปหรอ
ไม่อ้วนสิไปหน้าป้าคนก็
มันเป็นหน้าปะหรอ
ไปหน้าน้ำไม่ตู้ก่อนนะ
ไม่มีเดือนไม่จะเลื่อนไม่จะเลื่อนไม่จะเลื่อน
บางกัวอ่างเงินนะเราเป็นคนหู้ผู้ดี พอเปียกแล้วก็ต้มกินเอง มาแล้วก็สบายดีเราไม่ใช่คือเพิ่นนะเบิ่งผีปอบแล้วก็ อีกน้ำผีปอบเฉย
ให้บอกจะ
สวัสดีแล้วก็ดีเลย
เด้มีแต่พวงใส่กินนี่ หุนหุนอยู่
ไปแล้วไปจ้ะ
เป็นแต่ญาติ
น่ากินมากเลย
กินแล้วบ่ยามานี่นะ
กินแล้ว
หันดีเด้นี่นะเบิ่งเบิ่งกันนี่แหละมันกินนี่นะ
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งหาเจ้าก้อนนี่มันกินเจ้าก้อน
มันกินคนเดียวยังคือสิใหญ่แท้ตับมันน่ะ
อืมอันนี้
กินหลายไอ้
ระวังเด้อมีอ้วนเมื่อกับหมาเงินมาแรงเด้ออยู่
กินหลายตับใหญ่
อยู่ทางเอื้อนเอื้อยอัน
นะวิว
เอื้อยเด่นนี่
วิววิว
เกิน
วิววิว เพิ่นกินโคตรหลายเพิ่นสิตับใหญ่เนาะเพิ่นบ่เฮ็ดก็ได้พี่บอกนะ
บ่ อันนี้บ่บ่บ่กินกบเขียดอ่ะกินขี้มาบ่บ่บ่กินเลยว่ะเห็นบ่เคยทำอยู่บ้านนี้นึงเบิ่งเด้อ
เออเพิ่นกิน เพิ่นกินเพิ่นกินโคตรหลายเพิ่นตับใหญ่ บ่เฮิงก็ตาย
ใช่อยู่ นี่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 นะน้องเขาอยู่เนี่ยเบิ่ง
อืม บริยานบ่บริยานบ่จะเบิ่ง
อืม
ฮะ
เขารู้ติปก
เออบริยานบ่เจ้า
ไปถึงช่วงนี้ประมาณ
ใช้มีตู้อยู่ใช้มีตู้นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียว
อุ้ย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 
เอ้าห่านเบิ้งมันถือเบิ้งหยุดหยุด
อื
บนอย่างมันตันมือเนาะ
ม เบิ่งเอาเด้อนี่ ไอ้บ่คนหูนะเว้าไปช่างก็เว้าหูเรื่องเบิด
ตักเต็กติ๊กจิต
รู้จัก รู้รู้เรื่องหมดทุกอย่าง แต่บ่ฮู้เรื่องเดียวบ่ฮู้เรื่องยั่ว
ติดตุ๊ดตุ๊ดติด
ลูกสาวนี่
เอ้า
เอ้า
มันล็อกแล้ว
ตายแม่ใบกะกดก็บ่ถูกอันนี้
ติดตุ๊ดตุ๊ดติด
ห่าน
อ่ะ โมเมนต์ตัวนี้ก็บ่ได้ฮะ
นั่น
ฮะ
นั่น
แล้วการบัตร
นั่นสมน่ะ
เอาเงินเห็ดยังไง
แม่ลูกเพิ่น
เดี๋ยวลืมเลยถ่ายคลิปได้บ้างวันนี้จ้า
นั่น
ถ่ายคลิป
บ่ได้เงินซ้ำบาทนี่
อืมถ่ายคลิปไปป้าลุงเมืองไว้มันหยุดหยุด
นั่นบัดนี้ ปานชอชอ อัน
หยุดหยุด
เงียบสต็อก
มันกดไม่ได้นี่
สต็อกสต็อก ป้าฮะตู้เต้นแล้วอัดสามบ่มื้อเช้านี้เราไป <laughs> ตู้เต้นไหน
น้องนุ่นบ่
เอ้าอย่าให้ให้ลูกแถวสิคุนะ
อีกอีกครั้งนี้ก็เลิก
มันยังเหลือน้อยเดียวใช่
ก็รู้
เหลือต่อมันซื่อๆ <laughs> ป้าไปหน้าป้า
เอามีอ้วนน้องกินเนี่ยไปหน้าเนาะ
เออเออไปบ่เจ้ามื้อนี่
ไป
ไปน้ำกันเนาะ บ่อยู่น้ำนั่งวิวก็อย่าสิให้ลิกไล
ในพอเกมมาหายไปไว้นะจ้าลูกสาวอ่ะ
<laughs> ไม่สนกับใครแล้วเว้ยตอนนี้
แป๊บนึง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 
<laughs> กูไม่สนกับพ่อกับแม่แล้วเว้ย <laughs> ใครจะพูดยังไงก็ช่างแล้วกูจะดู <laughs> เบิ่งเบิ่งไอ้ทิศกับมอบของให้คู่กันหนัง
มีเบอร์ไอที่มอบทองอ่ะ
อยู่ที่แหละ วิววิวหน้าไอ้ทิศเนี่ยอยู่ที่แหละ <laughs> ถ่ายรูปลูก
มีเหมือนที่หายวิว
หน้าไอ้ทิศได้
วิวไงอ้ายงามเลย
นี่แหละ
มันจะคว่ำ
โอ้ยว่าไม่อ้วนว่ะโพดโพหน้าไอ้ทิศก็ไร มอบของให้คู่กันที่แหละ
หนาก็มี
อ่าหน้าคือเหม็นขี้เหม็นตดนั่นแหละ จะว่าไปสิแจ็คเขาอันเห็นว่าอัน กระแสตดกำลังดังในเมื่อนี้ <laughs> ตดเจ็บกูกูชิเลิกกับมึง <laughs> บริเวณกระแสหมอหมอเบียร์ได้เดี๋ยวนี้กระแสกระแสตดได้ <laughs> ไปพ่อไปหนกระแส
เฮ้ย
ไปโหนกระแสลุงหนุ่มไหม
บิวไปว่ายังบิวเลย
ว่าว่าว่าสิเลิกก็เมียตดใจสิเลิกก็ ไปโหนกระแสว่า
แบบนี้ก็มีด้วยนะ
อืมโอ้ย
บ่อายบ่ไปให้มันอายหน้าเจ้าของสิแล้ว
โทรปรึกษาทนายเด้เห็นเนาะ โทรปรึกษา
ถ้าจะป้ากับป้าอีกเลิกก็เลิกไปกลัว
อืม
อยากลังว่าอยากลัง
บ่มีหยังอ่ะอันเมียตดใจไม่ไหวแล้ว เงิน อย่าเพียนตดจะบวยนะ ขี่ใช่รถ
บ่ตอดใจดอกเอ้ยขี่แล้ว
มันต้องตดเด้อขี่ใช่รถเด้ออย่าอย่าเอาแค่อย่าเอาแค่ล้มเด้อเอาตอนมาโลด ถ้าสิเลิกทันทีเอาตอนใช้ปากรถ ตัวนี้มันเอามึงจึงเลิกได้ ตดจะเลิกบ่ได้มันบ่มีหลักฐานน่ะดอก ขี่ยัดใส่ปากรถ จึงเลิกได้
ไม่นะเบอ
ข่อยฟังเลยข่อยก็ขึ้นจากหัวแล้วข่อยก็ได้
แม่นี่บ่อย
เอาที่โทรปรึกษาทนายเด้ แบบได้แก้ได้มันมันบ่มีขอบมันบ่มีกฎหมายในตัวนี้นะมันก็ต้องแบบว่าไปไปปรับปรุงกันตัวต้นทางเนาะมันมันจะไปปรึกษาปรึกษายังไปตายเขา ก็ได้หัวสิตาย ข่อยเบิ่งโหนกระแสเบิ่งของอาจารย์เบียร์หั่นก็เออแบบ มันก็ดีอ่ะ จะเบิ่งอยู่บ่ เลื่อนไป TikTok ทั้งใดก็เห็น
บ่ได้เบิ่งว่าโทรศัพท์คำมาเลยคือ
เลื่อนไป TikTok
นอกจากออกอันออกอย่างนี้เขาในห้องเลย
เลื่อนไป TikTok ก็เห็นแต่ว่าพอเข้าไปเบิ่ง ข่อยก็เลยเข้าไปเบิ่งในโหนกระแสบัด
มันอยากนอนเลยเดี๋ยวนี้นะ
มันก็ถูกของเราอยู่พูดถึงอะเนาะ
ว้าบิวก้มซาหัว
พังไปพังมามันก็เออแม่นควมอยู่ ข่อยก็เคยไปหาดูดวงคือกันแหละดูดวงยามใดข่อยก็เบิดเงินคือกัน <laughs> บ่แม่นว่าดูดวงแล้วสิได้เงินดอก
เอาได้เท่าไหร่เบิ่งอะไรอัน
ดูดวงก็เบิดเงินกูคน
ค่าค่าเบิ่งอีกต่างหาก
ค่าเบิ่งอีกค่าแก้หันแก้นี่ตัดหันตัดนี่เออก็แม่นแม่นความเราเลย ทั้งที่สิแบบว่า บ่ได้เสียเงินเสียคำผลสุดท้ายเป็นหนี้เป็นสินย้อน รับเงินนั่นสิไปตัดเด้ตัดแนวมันบ่ดีนะนะก็แม่นความเราอยู่มันเป็นที่ตัวเฮาเอง <laughs> ฟังไปฟังมาแล้วก็เออมันแม่นเลย เสียเงินเสียคำย้อนเนาะเงิน เบิ่งแล้วก็เพิ่นให้ตัดหันตัดนี่ก็ตัดแหละ
จะไปเบิ่งก่อนเนี่ย
อืม
ก็ไม่ชื่อ
เบิ่งเพิ่นอยากเบิ่ง เนาะ
ชื่อกินให้กว่า
ซื้อกระแป้งทาหน้าดีกว่าที่เท่า โอ้ยเว้าแล้วก็เนาะ เบิดเท่านั้นคนเฮา เบิ่งแล้วก็แก้ <laughs> แก้แล้วก็เสริมเบิดเท่านั้น เสริมดวงว่ะ
ก้มซาหัวบ่บิว
ได้แล้วนะแต่พออย่างเงี้ย
วิธี วิธีเสริมดวงว่ะ
อืม
หน้าเด้ติ อีสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวก็ลูก
อีสัตว์มึงเอ้ ย
สวัสดีกัน
อุ้ยตานะ
ตีนก่อน
เบิ่งอันเบิ่งตีนนางงามใช่ตีนกับหน้านะ มันไม่เหมือนกันเลยนะตีนอ่ะมันกระด่างกระดาวนะ
มาไปกิกะ
ดีแต่ว่าหน้ามันใสนะ
กิกะไม่ได้เป็นที่ไหนเนาะ
มันบ่แม่น
เปื่อยว่าชีแบบ
มันมันมันบ่แม่นขี้กะ มันเป็นจังไดอ่ะ
ไปพี่น้องเคยเป็นบ่
เนาะ
แบบน้องบิวนี่
ผิวผิวแห้ง
บ่แม่นดูว่าผิวแห้งแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นเป็นนี่ เห็น
มันเป็น
แบบว่าสิแห้ง
เป็นเป็น
ว่าสิคั่วกับคั่ว
เป็นคือมีตู้เนาะ
เปื่อยนะ
เห็นว่ามีตู้แล้วเป็นในหูแล้วนะ เป็นคือกัน
ติก
นางบิว เมื่อวานนี่ อันนางมิวอ้างอย่างเจ้านะ
มันมีว่ายังไง
อ้างว่าไอ้เกดไปหาเงินแหละเป็นอย่างพร้อมนะ
ไอ้เกดไปยังไปหาเงินนะ
ไอ้เกดไปไทยแหละไอ้เกดเป็นอย่างนะ
บ่
นางบิวบอกเจ้านะ
เป็นยังไอ้เกดเป็นยังเป็นยังก็กะกะคือกะกะสิแหละยังกะกะ
เฮ้ยว่ะอวดเขาคิดว่าเขาจะอยากได้นะบ่ เงินได้เงินเราวันนี่ เอาไอ้เกดกันก็ไปหาเงินว่ะอวดพ่อนี่ อวดพ่อว่า พ่อเพิ่นไปหาเงินอยู่ไปกรุงเทพพาน้องอันชิงชัยไปพาปากเพิ่นว่า อันทั้งอันนั่งมิวนั่นก็ว่าเพิ่นก็อ้างว่าไอ้เกดเพิ่นก็ไปกรุงเทพคือกันแล้วก็เป็นขี้กากพร้อม เป็นอยู่ใจบ่เป็นเป็นอยู่ค่ะ ก็เลยโอ้ยอยากหัวเด็กน้อยอวดกัน มีไผสิอยากเป็นขี้กากด้วย ข่อยหัวสิตายข่อย
เอ้ย เราไปได้ว่าอะไรเจ็บปาก
เอาเว้นนี่โออาร์นี่ได้ตอนเพื่อนนั้นเล่นกันอยู่นอกนี่
ใช้เบอร์ห้า
ใช่โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้เขากะสิจบคลิปไปแล้วคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคลิปเก่าเด้อกินยิ้มลายแล้วเจ็บคอน่ะมีแต่หนึ่งกับหนึ่ง แม่นบ่ เป็นได้หนึ่งน่ะหนึ่งเจ็บคอเลย อ่าน เอาอีกบ่หนึ่งเอาอีกบ่ อ่าน อ่านอีกบ่หนึ่งเจ้า หนึ่งได้เป่าเลยเห็นบ่
มีแต่คนบ่สองพี่น้องมันไปโรงเรียน
สองพี่น้องเป็นคือกันแล้วบ่ได้ไปโรงเรียนนี่เป็นได้หนึ่งนะสิกินอีกบ่หนึ่งนะ ถามถามดูพิงถามถามดูถามพิงดูสิกินอีกบ่หนึ่งนะเนาะ
พิงนะมักยังก็
เขาบอกให้ถามบ่แม่นเขาสิบอกฮิ หู เบิ่งแน่น้องเจ็บคอนะ
อ๋อเป็นตุ่มแดงด้วยนะ
พากันกินหนึ่งกินแต่หนึ่งเรื่อยหลาย อ่า
อ๋อของมิวก็มีน่ะไม่อ้วนมั้ง
ใช้เบิ่งหาวิว
พี่พี่น่ะของจู
อืมนั่นแล้วพากันกินแต่หนึ่งเอาไปได้หนึ่ง
เป็นตุ่มคือการจูการตุ่มขาว
โดย
เอาน้ำมาใส่กินแล้ว
อืมตามพอจริงดีบ่
อืม เบิ่งแน่อีนาง อีนางเจนนี่อันฟังนะ เอ้ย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 แพงน้องแพงน้อง
โอ้ยมาเข็นโถข้างคอของไปนั่นเต็ง
เออทางท้องน้องบ่เป็นทางคอ
เข็นโถเตะอยู่
ไปแล้วเนาะสบายดีเด้อทางนี้เด้อบ๊ายบายนางวิวบ๊ายบายอ่ะโต๊ะโต๊ะโต๊ะ